But if you want it, tap in. I think that I know somewhere that we could go to crash land. We could keep the pace on slow jam. Don't leave me on red. Can we go back where we first began? No plans, all we had was the moment. Just text, I know it's a toss up, but I hate the fact that we lost touch. Yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น how to ทาลิปสติกยังไงให้ปากเนี่ยดูสวยสุขภาพดีปากอิ่มเอิบนะ แบบนี้เลย จริงๆอ่ะมันดูเหมือนง่ายเนอะทุกคนแค่ทาลิปสติกหนึ่งขั้นตอนวาวๆก็น่าจะจบแล้ว แต่จริงๆเนี่ยครั้งนี้ในการทาแบบนี้เนี่ยมีหลายขั้นตอนในการทาอยู่นะคะ เพราะว่าด้วยปากปุ่นเนี่ยเป็นคนไม่ได้ปากอวบอิ่มอะไร แล้วก็มีร่องปากค่อนข้างเยอะเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีวิธีในการทาแล้วก็ใช้ลิปสติกหลายตัวอยู่เหมือนกัน ส่วนขั้นตอนจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะให้ใช้คอนซีลเลอร์ทาให้ทั่วรอบๆปากก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ใช้พู่กันเนี่ย blend ให้ทั่วเลย เพื่อให้คอนซีลเลอร์เนี่ยกลบสีปากให้มิดนะ และก็เพื่อกลบความคล้ำของปากได้ด้วยนะคะ รวมถึงทำให้สีปากเวลาที่เราทาลิปสติกลงไปแล้วเนี่ยจะได้สีที่มีความชัด แล้วก็ใกล้เคียงกับสีจริงของลิปสติกมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะใช้ lip tint แบบ gloss ตัวนี้ของ Rom&nd นะ สีเบอร์ 5 ชื่อสีว่า Taffy นะคะ ทาด้านในของปากด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ใช้พู่กันเนี่ย blend สีให้ทั่วๆริมฝีปากเลยจ้า จะบอกว่าลิปสีนี้มีความหวานละมุนมากเลยนะคะ ทาแล้วเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่เข้มพอก็ทาทับอีกหนึ่งรอบทำแบบวิธีเดิมเลยนะคะ คือใช้พู่กันเนี่ย blend ให้ทั่วให้ฟุ้งๆจ้า ไปต่อจ้า <laughs> ยังมีอีกหลาย step เลยนะคะ ต่อมาให้ใช้ lip tint ตัวนี้ของ Innisfree นะคะ สีเบอร์ 2 นะ ทาด้านในขอบปากด้านบนแล้วก็ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ และจากนั้นใช้พู่กัน blend ให้ฟุ้งๆหน่อยสีมันจะได้มีความผสมและดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ step ถัดมานะคะ ปุ่นจะใช้ลิปตัวนี้ของ Bobbi Brown ชื่อสีว่า Slow Jam นะคะ ทาให้ทั่วริมฝีปากด้านบนด้านล่างเหมือนเดิม แล้วจากนั้นก็ใช้พู่กัน blend ให้ทั่วนะคะ ที่ทำแบบนี้เป็นเพราะว่าปุ่นเป็นคนที่ปากค่อนข้างแห้ง แล้วก็มีร่องปากเยอะนะคะ พอทำวิธีนี้จะช่วยทำให้ริมฝีปากเนี่ยดูอวบอิ่มยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการเบลอร่องปากไปด้วยจ้า ยังจ้า <laughs> ยังไม่จบที่ 10 ลิปเนี่ยเรายังออกจากบ้านไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ก็ต้องทาหลายๆสีผสมกันนะ เพื่อให้เกิดมิติที่สวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะปุ่นจะใช้ลิปตัวนี้นะคะของ 3CE นะ ชื่อสีว่าซีเปียนะคะ ทาด้านในของริมฝีปากด้านล่างและด้านบนเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้ใช้นิ้ว blend ให้ทั่วๆเลยนะ เพื่อให้เกิดมิติที่ริมฝีปากอีกหนึ่งชั้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า เย้ จะได้ออกจากบ้านกันสักทีนะคะ ใช้ลิปกลอสตัวนี้ของ Rom&nd ชื่อสีว่า Sancho Crush นะคะ เอามาทาปิดท้ายให้ทั่วริมฝีปากเลยนะคะ จะบอกว่าลิปตัวนี้ดีมาก มันช่วยเบลอร่องปากได้ดี แล้วก็ทำให้ปากเราดูอวบอิ่มสุขภาพดีน่าจุ๊บสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโปรดของปุ่นเลยค่ะพอผสมกันมาจะได้สีประมาณนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าปุ่นเป็นคนที่ไม่ทาลิปสติกสีเดียวนะ เพราะปุ่นรู้สึกว่าการทาหลายๆสีพร้อมๆกันเนี่ยมันทำให้เกิดสีใหม่ที่สวยกว่าเดิมนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ปุ่นชอบทำเป็นประจำนะ ใครอยากได้ลิปสติกที่ดูมีมิติแล้วก็ปากดูสวยขึ้นเนี่ยก็ควรทาหลายๆสีทับกันจะได้สีที่สวยมากยิ่งขึ้นค่ะหลายๆคนพอดูมาถึงตรงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันยุ่งยากไปไหมทาหลายชั้นเหลือเกินนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นวิธีที่ปุ่นทำอยู่เป็นประจำนะ แล้วบางทีเวลามีคนถามว่าปุ่นทาลิปอะไรบางทีก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าปุ่นทาลิปหลายตัวทับกันจริงๆนะคะ เพราะปุ่นชอบมากๆเลยนะกับการทาลิปหลายๆสีผสมกันนะ แล้วมันทำให้เกิดมิติใหม่ๆที่ปากขึ้นมานะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยจ้า เห็นไหมทุกคนคือกว่าปากเราเนี่ยจะสวยได้เนี่ยขั้นตอนเยอะแล้วก็ยุ่งยากพอสมควรนะคะ แต่ว่าการทาลิปหลายๆสีผสมกันเนี่ยก็จะทำให้เกิดสีใหม่ๆที่มันสวยมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าใครอยากให้ปากดูอวบอิ่มสุขภาพดีเนี่ยก็ใช้เป็นกลอสแบบนี้มันก็จะช่วยทำให้ปากเราดูสวยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูปากเนี่ยสุขภาพดีอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะปุ่นก็มาแชร์เทคนิคในการทาลิปสติกเนี่ยให้ปากเราดูสวยเนาะก็จะเห็นว่าอาจจะมีหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้ลิปสติกหลายตัวนะ แต่ว่าได้ปากออกมาสวยอวบอิ่มแน่นอนจ้า แบบนี้เลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะปุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ่นหน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆๆๆๆเลยนะสำหรับวันนี้นะคะปุ่นขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีเทคนิคในการทาลิปสติกแบบนี้มาอีกเรื่อยๆแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
But if you want it, tap in. I think that I know somewhere that we could go to crash land. We could keep the pace on slow.